สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ปลูกเตยหอมนะคะ เตยหอมเนี่ยเป็นพืช ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเตยหอมเนี่ย นอกจากเอามาทำอาหารมาปรุงอาหารทำเป็น ใส่ในพวก บวชพวกเชื่อมนะคะ หรือว่าเอาน้ำมาปั่นทำขนมอะไรทำได้เยอะแยะ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะเก็บเตยหอมให้มันมีความหอมเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะต้องเก็บในช่วงเช้าตรู่เลยนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือว่ามันจะมีน้ำค้างเกาะอยู่บนใบนะคะ ช่วงนี้ใบมันจะมีความสดนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไปทำอาหาร หรือว่าเราจะเอาไปทำถุงหอมใส่ในรถ หรือถ้าใครชอบประดิษฐ์ประดอยหน่อย แล้วก็เอามาพับเป็นดอกกุหลาบนะคะ มัดเป็นช่อ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ หรือใครจะเอาไปดื่มใส่ในน้ำร้อนชงเป็นชาใบเตยดื่มตอนเช้าๆนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ ทีนี้เวลาเราจะตัดใบเตยนะคะ เราต้องใช้กรรไกรนะคะ หรือมีดก็ได้นะคะ เราจะตัดใบข้างล่างของมันนะคะ เราจะไม่เอายอดของมันนะคะ จะเลือกใบที่มันมีสีเขียวเข้มหรือสีเขียวปานกลางนะคะ มันจะมีความหอมมากกว่านะคะ ส่วนยอดอ่อนข้างบนนั้นก็ปล่อยให้มันแตกต่อขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกในการนำเตยหอมมาใช้ประโยชน์นะคะ เราสามารถปลูกใส่ในกระถางสวยๆวางไว้หน้าบ้านก็ได้นะคะ มาดูวิธีกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ เมื่อเราได้ ต้นเตยมาแล้วนะคะ แขนงของมันนะคะ มันจะมี ใบข้างล่างนี้นะคะ เราก็ ดึงออกก็ได้ค่ะ นะคะ หลังจากที่เราปลูกเนี่ยรากใหม่ที่จะออกมันก็จะออกบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปูนแดงนะคะ ป้ายที่รอยแผล ถามว่าใช้ปูนขาวได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้กระถางปากกว้างแบบนี้นะคะ ถ้าดีก็ก้นลึกนะคะเพราะว่า เหตุผลที่ใช้กระถางปากกว้างก็เพื่อว่า เวลามันแตกหน่อเนี่ยมันจะได้งอกไปนะคะ มันจะมีพื้นที่ในการขยายเพราะมันจะงอกปกติเวลาเราปลูกบนพื้นดินเนี่ยมันก็จะ งอกลามไปทั่วเลยนะคะ ทีนี้เราก็ผสมดินปลูกมีแกลบมีมูลวัวนะคะ มีดินสำเร็จที่เขามีขายทั่วๆไปแล้วก็ดินร่วนค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็เตยหอมเนี่ยมันชอบน้ำนะคะ กดให้แน่นนะคะ มันชอบน้ำทีนี้เราเอามาปลูกใส่ในกระถางอย่างเงี้ยแล้วเราก็เวลาเราจะเอาไปทำอาหารนะคะ หรือว่าเอาไปใส่ในรถอะไรเนี่ยก็สามารถ เก็บได้สะดวกนะปลูกเสร็จเราก็รดน้ำค่ะ ถ้ามันล้มเดี๋ยวเราต้องกดใหม่ แค่นี้ค่ะทำได้ง่ายๆนะคะไม่ยากเลยค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จอย่างนี้นะคะแรกๆเราก็วางในแสงรำไรก่อนนะคะทีนี้เตยหอมเนี่ยดูแลไม่ยากนะคะที่ปลูกไว้ต้นเดิมๆก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากนักนะคะว่างๆก็เอามูลวัวไปใส่ได้นะคะที่ต้นเดิมแต่ว่ามันรกเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยกเอามาปลูกใส่ในกระถางนะคะทีนี้จะบอกว่าต้นเตยหอมเนี่ยนะคะสามารถวางในที่ร่มได้นะคะแล้วก็วางกลางแจ้งก็ได้นะคะที่สำคัญชอบน้ำอย่าให้ขาดน้ำถ้าเรารดน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีใบนะคะแตกออกมาเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามค่ะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะจากช่องเกษตรคู่ครัวนะคะสวัสดีค่ะ